สมัยก่อนก็ <clears throat> เคยมาเชียงใหม่บ่อยๆครับก็คุณแม่ผมมีเพื่อนที่นี่ก็เลยมาเยี่ยมท่านบ่อยๆ แล้วก็ได้ไปเที่ยวเชียงใหม่ มาเกือบทุกที่แล้วล่ะสมัยนั้น แต่ก็เวลาก็ผ่านไป 20 กว่าปี เกือบจะ 30 ปี ก็คิดถึงและระลึกถึงเชียงใหม่มาตลอด เพื่อนๆชาวอเมริกันเวลาเขามาเที่ยวเมืองไทย เขาก็มาเชียงใหม่กันทั้งนั้น เขาถามว่าเขาประทับใจที่ไหนที่สุดในเมืองไทย เขาบอกว่า ก็ไปเที่ยวภาคใต้ก็มีชายหาดมีอะไรสนุกดี แต่ประทับใจวัฒนธรรมชาวเหนือมากที่สุด ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยน่าภูมิใจ ก็เวลามีแขกต่างประเทศเข้ามาเนี่ย เขาจะประทับใจภาคเหนือมากที่สุด เป็นเพราะ ว่าศิลปะที่สวยและไม่เหมือนใคร เป็น รอยยิ้มของชาวเหนือ แล้วก็เป็น วัฒนธรรมที่ไม่เหมือนที่ไหนที่อื่นในประเทศไทย ก็ดีใจครับ ตั้งแต่เครื่องลงมา เมื่อวานก็ได้รับ ก็ ต้อนรับอย่างอบอุ่นที่สนามบิน แล้วก็มีเปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อผ้าสีทองเมื่อวานเพื่อผ้าพื้นเมืองก็ดีใจ แล้วก็เหมือนกับเข้าทำให้อารมณ์เข้ากับบรรยากาศจริงๆก็ตอนไปที่ ดอยสุเทพ ก็ เตรียมตัวแล้วโอ้ยต้องเหนื่อยละ ต้องเหนื่อยปีนบันไดขึ้นไป กราบพระธาตุดอยสุเทพ ก็แปลกใจว่าอยู่ดีมีลิฟต์โผล่ขึ้นมา ไม่รู้มาก่อนเลย สมัยก่อนก็ขึ้นบันไดไม่มีปัญหาตอนนี้สมัยนี้คงจะหอบแล้วล่ะที่ขึ้นบันได ก็โชคดีที่มีลิฟต์ครับ แล้วก็ตอนไปทำพิธีที่ดอยสุเทพ ก็ระลึกถึง ความหลัง แล้วก็มีความรู้สึกมีความทรงจำดีๆก็ดีใจที่ได้มาทำบุญแล้วก็ไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับเพื่อนใหม่ๆ ทุกคน ที่ก็มารวมอยู่ที่ตรงนี้ด้วย ไม่นึกไม่ฝันว่า ในชีวิตนี้จะได้กลับมาที่ดอยสุเทพใหม่ มีเพื่อนหลายๆ คนล้อมรอบและได้รับความรักจากทุกคนความอบอุ่น แล้วก็ดีใจที่ ยังเห็น แขกต่างชาติมาดูวัฒนธรรมของทางเหนือนี่เยอะ เป็นสิ่งที่ ทำให้ประเทศไทยน่าภูมิใจมาก หลังจากนั้นวันนี้ได้ขึ้นไป ดอยอินทนนท์อีก อากาศเย็นมาก ผมไม่ชอบร้อนนะฮะก็กลัวอย่างเดียวไม่ในชีวิตนี้ไม่กลัวอะไรกลัวอากาศร้อนอย่างเดียว แต่ว่าขึ้นไปที่ดอยอินทนนท์วันนี้ก็หนาวสบายดี รู้สึกอดอิจฉาพวกพี่ๆทหารอากาศที่ประจำอยู่ที่นั่นไม่ได้ เพราะว่า ท่าทางพวกนั้นนี่แบบอยู่สบายตลอดเลย แล้วก็ได้ไป ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จุดที่สูงที่สุดในประเทศชาติ รู้สึกว่า กลับมาถึงภาคเหนือแล้ว ดีใจดีใจมากครับ ก็เป็นวันที่เดินเยอะเดินเหนื่อยหน่อย แต่ก็คุ้ม ก็ได้เห็นรอยยิ้มของทุกคนที่ไปด้วยกัน ได้เห็นนกสวยๆ ต้นไม้สวยๆ ก็หายเหนื่อยชื่นใจครับ วันนี้ก็ได้มาดูเรือนไม้ แกะสลักต่างๆ วัฒนธรรมของเราชาวเหนือ ได้รับความต้อนรับจากเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาได้รับของศิลปะพื้นบ้าน ชื่นใจจริงๆครับ บางทีเราก็หาความสุขความตื้นตันใจได้ในที่ที่เราไม่เคยนึกคิด ผมไม่เคยนึกคิดเลยว่า จะได้กลับมาเชียงใหม่อย่างนี้ และมีเพื่อนเยอะมารับอย่างนี้ ได้รับความอบอุ่นความรักจากทุกคนอย่างนี้ ไม่เคยนึกไม่ฝันเลย ก็อยากจะกราบขอบคุณทุกคนที่ให้เวลาให้น้ำใจนะครับแล้วก็พาผมมาอยู่ด้วยกับทุกคน ขอบคุณน้องๆที่มานั่งเล่นดนตรีนะครับ เพราะมากครับก็เป็นสิ่งที่ใช่แล้วน้องน้องที่รำด้วยครับขอโทษคิดว่าอยู่ข้างหลังเลยไม่ได้เจอครับแล้วก็คุณไมค์ขอบคุณมากนะครับ อาหารอร่อยมาก ทุกคนก็ช่วยกันคนละไม้คนละมืออุทิศเวลาอุทิศความรักมากับทางผมตื้นตันใจมาก บางทีก็ นึกบ้าง นึกน้อยใจบ้างว่าทำไม ชีวิตมันก็ไม่ราบรื่น เวลาได้รับความรักจากทุกคนจากที่นี่ เห็นว่าทุกคนก็มีความหมั่นเพียรทำงานหนัก มีความลำบากที่ต้องผ่านพ้นไปก็ชื่นใจ ก็ดีใจที่อยู่กับทุกคนที่นี่ครับ แล้วก็สัญญาว่าจะช่วยอินทนนท์โมเดลไปด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงผมไม่ลืมอินทนนท์โมเดลขอบคุณมากครับทุกคนครับ